เมื่อวานกับเครน ใหญ่ๆหนักๆประมาณ สี่ร้อย ตันนะครับตกลงมาใส่รถไฟ กะมะกันพอดีรถไฟจากกรุงเทพ จะเดินทางมาอุบลกับมีอยู่สามโบกี้ ข้างเทิงเนี่ยเขากำลังจะเฮ็ดทางรถไฟแบบลอยฟ้า รถไฟข้างใต้ก็แล่นอยู่ เครนตกลงมา ทับกับขบวนรถไฟที่กำลังมุ่งหน้ามา จังหวัดอุบลราชธานีเป็นรถสปรินเตอร์นะครับที่เขาเอิ้นกันว่าสปรินเตอร์สปรินเตอร์ออกจากกรุงเทพก็ช่วง ตีห้าครับมาฮอดอุบลปลายทางก็ประมาณบ่ายสองหลังจากนั้นก็ ไปต่อเลยพักข้าวหนึ่ง ก็แล่นจากวิ่งจากอุบล ครับ ลงไปกรุงเทพ รถนี่แทบจะบ่ได้พักหรือจอด ครับ ดนปานใดเด้ ทำงานหนักคือกันขบวนสปรินเตอร์นี่ ระหว่างกรุงเทพก็ประมาณห้าทุ่มครับก็สะดวกสบายผมเคยนั่งอยู่ครับปานรถทัวร์เบาะเบื้อสะอาดสะอ้านแล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มบริการครับนั่งนอนไปนำมีหมองชาร์จมือถือมีหยังพร้อมเด้ แต่ว่าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเนาะเฮาก็เลยบ่สบายใจปานใด เพราะว่าพี่น้องเขาสูญเสียหลายครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องที่สูญเสียจากอุบัติเหตุเทื่อนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีครับพร้อมทั้งคณะของเพิ่นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมปลัดกระทรวงคมนาคมอธิบดีกรมการขนส่งทางล่างนะครับแล้วก็นายอนันต์โพนิ่มแดงเพิ่นเป็นรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยรักษาการตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ก็ลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชครับ เพื่อให้การซอยเหลือติดตามดูแล ผู้ บาดเจ็บ จากอุบัติเหตุเครนก่อสร้างของบริษัท อิตาเลียนไทย ครับ ซึ่ง เขากำลังดำเนินการดำเนินงานโครงการรถไฟความเร็วสูง สัญญาที่สาม ถึงสี่งานโยธาช่วงลำตะคองถึงสีคิ้วแล้วก็ช่วงกุดจิกถึงโคกกรวด มันตกลงมาครับมันตกได้อย่างไรอันนี้ต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อตกลงมามาทับขบวนรถไฟที่แล่นมาพอดีครับเป็นรถด่วนพิเศษที่ยี่สิบเอ็ดเส้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร ปลายทางอยู่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่วลินนี่ครับ เกิดอุบัติเหตุเกิดแบบใดเกิดจังใด ครับ อันนี้ต้องสืบสวนตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาเข้าเบิงภาพข่าวแล้วมันเหลือเสือนะครับว่ามันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นได้ มีผู้เสียชีวิตโมเมนต์หน่อยครับ ท่านนายกรัฐมนตรีครับเพิ่นกะ สั่งการให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทย และก็ผู้รับจ้างฟ้าว เร่งดำเนินการเยียวยาผู้โดยสารและก็ผู้ได้รับ ผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว อย่าง ดีที่สุดครับ โดยพิจารณาเงินค่าตอบแทนและเงินซอยเหลือเพิ่มเติมพร้อมทั้งมอบหมายให้ทางการรถไฟหารือกับบอร์ดการรถไฟทบทวนมาตรการและก็วงเงินเยียวยาให้เหมาะสม ให้มันหลายกว่าในปัจจุบัน ตัวเลขที่เห็นเนาะทางการรถไฟก็จะซอยประมาณ แปดหมื่น ครับแล้วก็มีบริษัทประกันอีกก็รายละ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ซึ่งท่านนายกเพิ่นก็ฉุนเฉียวอยู่เมื่อวานว่าตัวเลขมันหน่อยโพดมันอาจจะต้องเป็นเจ็ดหลักเด้ อันนี้ผมเข้าใจเอาเองเนาะว่าเป็นเงินเยียวยาเบื้องต้นนะท่านนายกก็ใจเย็นน้อยนึงครับ ท่าน รักษาการ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเราจะหนาเขียวบ่ล่ะจะไปบีบเราหลายครับ อืมมันความผิดของไผก็ยังบ่ฮู้ความผิดของผู้รับเหมาบ่ครับของวิศวกรหรือของคนงานที่เฮ็ดให้เครนมันตกลงมา หรือความผิดของการรถไฟที่แล่นเร็วโพดแล้วล้านมัน ล่างมันสั่นสะเทือนมันขึ้นไปเทิงตอหม้อเฮ็ดให้เครนตกลงมา สืบสวนสอบสวนซะก่อน แต่ว่าผู้โดยสารนี่ บ่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย ครับเขานั่งของเขามาดีๆเขาสิเดินทาง โดย รฟท.รถไฟไทยนี่ครับ ซึ่งก็มีมาตรฐาน ครับ มีความปลอดภัยมีความสะดวกสบาย พอสมควรแม้ว่าจะบ่ทอกับประเทศญี่ปุ่น รถไฟไทยกับรถไฟญี่ปุ่นนี่เริ่มใช้บริการพร้อมๆกันเด้เปิดบริการพร้อมๆกันแต่ของเขานี่ไปไวกว่าเฮาครับเขามีรถไฟหัวจรวดแล่นแบบโอ้ยปืนเดียวฮอดเลยของเฮายังถึงกระชังบ่ถึงกระชังแต่ว่าหลังๆมานี่สะอาดขึ้นดีขึ้นสะดวกขึ้นตรงเวลาสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับที่เอิ้นว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นี่ก็โอ้โหยิ่งใหญ่คันบ่เคยไปหลงเลยเด้ครับขึ้นบ่เป็นลงบ่เป็นเลยครับกว้างใหญ่ไพศาลสะดวกสบาย อืมกว่าหัวลำโพงของเก่าที่สมัยผมเป็นเด็กหน่อยไปลงหัวลำโพงเพิ่นว่าโอ้จักหยังเป็นหยังครับ แล้วในขณะเดียวกันเพิ่นก็เร่ง ดำเนินการ กับให้เปิด การเดินทางในเส้นทางที่มันได้รับผลกระทบโดยเร็วเพราะว่าคันราง มันติดขัดไปบ่ได้เนาะรถไฟขบวนอื่นก็ไปบ่ได้มันก็สิเสีย เอ่อ การไปการมาการส่งสินค้าการโดยสารของคนไทยหรือคนต่างประเทศ บางทีเขามีนัดหมายมีกำหนดการไว้แล้ว ครับโดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญเพื่อให้สามารถกลับมาให้บริการ และการลดผลกระทบต่อการเดินทางของประชาชนให้เร็วที่สุด ครับ พร้อมทั้งมอบหมายให้ทั้งกรมทางหลวงอำนวยความสะดวก ถนนหนทางที่เขาจะขนอุปกรณ์ส่วนควบเขาไปซอยเหลือแล้วก็ขน พวกซากต่างๆของรถไฟที่มันถือเครน ยักษ์ตกลงมาใส่แล้วก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้น ครับไฟคอกคนเสียชีวิตนะครับ เพราะว่ามันออกบ่ได้ครับเป็นตู้กระจก คือตู้ปลานี่ เออถ้ารถไฟสมัยก่อนเนาะถ้าพี่น้องเคยนั่งเนาะรถไฟชั้นสามนั่นหน้าต่างนี่เปิดตลอดเวลาเกิดยังขึ้นโตนลงกระโดดลงพอได้อยู่อันนี้กระจกบักหนาหนึ่งครับแล้วปิดตายเลย โมโหว่ามีค้อนมีขวานเนี่ยเขาทุบออกบ่คือรถทัวร์เห็นบ่ เขาก็สิมีค้อนน้อยๆติดไว้นำกระจกเวลาเกิดเหตุเขาก็ให้เอาค้อนน้อยๆทุบกระจกแตกแปะแล้วก็ อืมเอาขายันออกโหลด แม่นบ่ครับหรือใส่ของแข็งกระทุ้งออกไปอันนี้บ่ฮู้ว่ามีบ่ครับ แม่นบ่ครับในอนาคตก็ต้องพิสูจน์ทราบละว่าเวลาประสบเหตุแบบนี้ประชาชนที่เขานั่งอยู่ในตู้รถไฟในโบกี้นั่นเขามีอุปกรณ์ส่วนควบในการซอยเหลือเจ้าของบ่ในการให้มันหลีกออกไป จาก ภัยอันตรายที่กำลังเกิดขึ้นไฟคอกครับเป็นตาซีโตนเพิ่นเนาะอืมเพิ่นยัง สั่งการให้จัดรถยนต์อำนวยความสะดวกนำ ผู้ที่รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิตกลับภูมิลำเนา ดูแลความสะดวกให้ญาติพี่น้องเขาที่เขามาเยี่ยมมาเบิงว่าเป็นคนของเขาบ่บางคนประกาศหาได้พ่อแม่มารถไฟขบวนนี่เพราะว่าถ่ายรูปส่งมาทั้งไลน์ ลูกก็เตรียมไปหับปรากฏว่า ได้ยินข่าวว่า เส้นทางที่พ่อเราสัญจรไปมากับแม่เรานี่ล่ะเกิดเครนตกลงมาใส่ผู้เป็นลูกใจบ่ดีแล้วก็ยังบ่ได้ข่าวเลยว่าพ่อเราแม่เรา เป็นตายร้ายดีประการใด นี่แหละครับผู้เป็นลูกนี่โอ้ยหัวใจแป้วเลย ครับ ผู้โชคดีก็มีผู้โชคร้ายก็มี มีวัยรุ่นผู้หนึ่งครับเกิดมาบ่เคยนั่งรถไฟเพิ่นเลยลองนั่งเบิ่งมาขบวนนี่แหละครับปรากฏว่าเกิดเหตุเลยแจ็คพอตเลยนั่งเทื่อเดียว แต่เราบ่เป็นหยังหลายครับบาดเจ็บนิดหน่อย หมอ ทายาให้แล้วก็ไล่เมื่อบ้านบ่เป็นหยังหลายถือว่าโชคดีเด้อนี่ครับผู้นี้ผู้แขนหักขาหักก็มีครับแล้วแต่ว่านั่งอยู่โบกี้ใดโบกี้แรก รู้สึกจะปลอดภัยหลายโบกี้ที่สองนี่ไฟไหม้หนักเลยโบกี้ที่สามก็ บาดเจ็บ ตู้โบกี้นั่นเสียหายแบบ หลายพอสมควร อืม ตอนกำลังเก็บกู้ ครับกำลังซอยเหลือผู้ประสบเหตุอยู่ข้างเทิงมันลั่นครับ เครนมันลั่นปรากฏว่าผู้ที่ไปซอยเหลือ อืมพวกมูลนิธิต่างๆ อืมที่พร้อมไป ซอยเหลือแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆต้องเฝ้าเลียนออกมาเด้ครับแตกตื่นกันเด้เพราะว่าข้างเทิงมันลั่นนะครับย่านมันเหิมลงมาอีกเด้ ผู้ไปซอยเหลือนี่ก็ต้องระวังคือกันครับ ถ้าบ่ฮู้ว่าข้างเทิงมันยังแข็งแรงบ่มันมีมีแนวยึดแนว จับไว้บ่ อืมก็ต้องให้ เจ้าที่ที่เขาชำนาญการครับ ขึ้นไปเบิ่งอีกเทื่อนึงคำนวณก่อนว่ามันจะรับน้ำหนักได้บ่ครับแต่ผมคิดว่าตอหม้อเนาะ ที่เป็นสองขานี่เป็นเสานี่คือสิบ่ได้รับการกระทบกระเทือนปานใดหรอก เนาะเอา ก็พิสูจน์ทราบกันครับว่า เอ่อไผจะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับงานนี่ ส่วนเรื่อง ครับรักษาการ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนี่ถูกบีบจนหน้าเขียวแล้วก็บอกว่าพิจารณาตนเองนะโอ้เราก็ใจบ่ดีผมก็ที่ตนเราอยู่เด้ ครับแล้วก็นั่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราอยู่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์พุ่นแล้วเราสิฮู้จักอิหยัง แม่นบ่ครับให้เรารับผิดชอบแนวใดรับผิดชอบตนเองน่าจะฮู้ว่าอิหยังเกิดขึ้นให้ลาออกไปเลยผมว่าถ้ารับผิดชอบแบบนี้ก็ คณะรัฐมนตรีก็ออกนำแล้วครับ แม่นบ่ครับท่านนายกนำมาละเพราะว่าท่านก็ดูแลอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่อง อืม รถไฟรถทัวร์เครื่องบินต่างๆนี่แม่นบ่ครับอยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ในคณะรัฐมนตรีที่ท่านต้องดูแลอยู่แล้วการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งแม่นบ่ครับของ เอ่อสิ่งอำนวยความสะดวก เป็นสาธารณะของประชาชนเป็นรัฐวิสาหกิจแม่นบ่เออรัฐบาลก็ดูแลอยู่บ่แม่นบ่ครับ บ่แม่นของเอกชนเด้ แม่นบ่แล้วก็พิสูจน์กันก่อนว่านายอนันต์นี่ครับ รักษาการผู้ว่าการรถไฟแล้วเราผิดหม่องใด ผมเราสิตนเรา เออ เราว่าเยียวยาเบื้องต้น แปดหมื่น นายกว่าบ่ต้องมาเบื้องต้นเบื้องกลางเบื้องหลังบ่มีจ่ายเลยต้องเจ็ดหลักอย่างต่ำคันเสนอขึ้นมาแบบผมปัดปากกาถิ่มโลดโอ้ยท่านใจเย็นๆท่านนายก ใจเย็นๆครับท่านไปโมโหมาแต่ไสนี่ผมเห็นด้วยครับที่จะ ให้ผู้ที่เขาบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเขาเป็นผู้โดยสารนั่งรถนั่งรถไฟไปนี่เขาบ่ฮู้เรื่องเลยเขาบ่มีส่วนผิดล้านเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่ครับเขาสิไปธุระเขาสิเมื่อบ้านเขาสินั่นนี่มันเรื่องของเขาปรากฏว่าได้รับ อุบัติเหตุ บาดเจ็บ ไฟคอกเสียชีวิต ต้องเยียวยาเขาอยู่แล้ว ผมอยากให้ทั้งการรถไฟก็ดีหรือผู้ใดก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายแล้วเป็นผู้ต้องรับผิดชอบรวมทั้งผู้รับเหมา จ่ายหนักๆไปเลย ผู้ละสิบล้านผู้ละร้อยล้านพันล้านไปเลยจ่ายเขาครับ เขาบ่มีส่วนเกี่ยวข้องหยังเลยกับการกระทำของท่านท่านสร้างหยังอยู่เทิงฟ้าเทิงอากาศพุ่นแล้วมันตกลงมาใส่รถไฟรถไฟก็แล่นไปตามรางของเขาดีๆ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหรือรถไฟมันแล่นแฮงโพดบ่ มันสะเทือนบ่ครับเฮ็ดให้เครนตกลงมา เออก็ต้องพิสูจน์ทราบกัน อยากให้ได้เงินหลายๆครับแต่ว่าตอนนี้เขาเยียวยาเบื้องต้นท่านนายกว่าน้อยโพด เออก็ให้เขาไปหารือกันในบอร์ดของคณะกรรมการเขาจะเยียวยาหลายปานใดมันบ่แม่นว่ามื้อนี้ต้องจ่ายเลย แม่นบ่ครับ เงินทหารนั่นได้ยังครับ เงินผู้ประสบภัยที่เขาย้ายออกมาจาก บ้านเฮือนเขามาอยู่ในหม่องปลอดภัยน่ะ ศูนย์อพยพมันได้เงินได้ยังค่าเยียวยาบ้านเขาพังเพได้เงินได้ยังครับ ก็ยังต้องเป็นมื้อ เป็นเดือนเป็นปีคือกันเงินน้ำท่วมครบหรือบ่จ่ายหรือบ่เออ เงินรถไฟมันเพิ่งเกิดเมื่อวานนะครับ เงินรถไฟผู้เสียชีวิตนี่จะได้ตอนไหนให้เขาเขาคณะกรรมการเขาคุยกันก่อน เออ ถ้าอยากให้เขาได้ไวนะครับผมแนะนำท่านนายกเอาเงินส่วนตัวจ่ายก่อนเลยคนละล้านครับ จ่ายเลยครับ คนละล้านสามสิบสองล้านตายสามสิบสองคนบาดเจ็บผู้ละห้าแสนจ่ายเลยจ่ายก่อนเอาเงินท่านนะครับ เงินการรถไฟเขาต้องเขาคณะกรรมการเขาต้องมีระเบียบแบบแผนบ่แม่นบ่จังสิจ่ายได้ท่านนายก ท่านก็ฮู้อยู่แล้ว เออ ผมก็เห็นใจครับคนเสียชีวิตเนาะ ท่านนายกใจเย็นๆผู้ว่าการ การรถไฟนี่รักษาการนี่โน่บ่ฮู้อีโหนอีเหน่หยังได้ให้เรารับผิดชอบแนวใดล่ะรถไฟก็แล่นของเราอยู่ในร่างเรา รถไฟบ่ได้แล่นไปตามตอหม้อเด้ เออเขาก็แล่นของเขาอยู่ดีมันเครนมันตกลงมา พิสูจน์ก่อน ผู้รับเหมาต้องรับผิดบ่วิศวกรเป็นจังไดสร้าง ลูกจ้างพนักงานคนงาน อืมประมาทแบบใด ให้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องคณะกรรมการที่ตั้งกันมาพิสูจน์ทราบก่อน แล้วก็จังจ่ายกันตอนนี้ก็ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์อยู่ว่าผู้ใดเป็นไผไฟไหม้มันดำเป็นตะโก ขอประทานโทษเอาถุงมาใส่เศษชิ้นเนื้อว่าซั่น จักของไผเป็นของไผเบิ่งบ่ออกเนาะเออเอาเอาแบบ ให้เป็นธรรมทั้ง การรถไฟทั้งผู้รับเหมา ส่วนผู้เสียชีวิตผู้ประสบเหตุนั้นต้องได้รับความเป็นธรรม แบบหนักอยู่แล้วครับท่านต้องเยียวยาแบบหนักเลย ท่านนายกเว้าก็ถือเจ็ดโตเจ็ดหลักแปดหลักนั่นถูกต้องครับแต่ว่ามันบ่แม่นมื้อนี้มื้ออื่นนะครับมันต้องพิจารณากันก่อน หารือกันก่อนใจเย็นครับอืมต้องเบิ่งเงินในกระเป๋านำการรถไฟมีเงินส่ำใด จ่ายได้บ่มีอำนาจมีหน้าที่บ่จ่ายตัวทีบสตงก็มาจัดการทันแล้วครับบ่มี การประชุมหารือจ่ายสั่งจ่ายโดยพลการมันได้อยู่บ่ครับระเบียบแบบแผนของทางราชการมันมีบ่แม่นบ่ครับท่านนายก อืมความรับผิดชอบของคนมันต้องมีอยู่แล้วเรื่องนี้บ่มีไผที่จะหลุดรอดไปหรอกครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ อืม รักษาการผู้ว่าการรถไฟครับนายอนันต์นี่เพิ่นก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงเร่งตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายในสิบห้ามื้อเห็นบ่ พร้อมทั้งเข้าแจ้งความดำเนินคดี ตามกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้อง บ่ละเว้นอย่างเคร่งครัด เราจะดำเนินคดีจนถึงที่สุดบ่มีการ ช่วยเหลือกันเพิ่นว่านะให้เขาตรวจสอบก่อน นอกจากนี้ยังสั่งการให้บริษัทผู้รับเหมาหยุดดำเนินการในพื้นที่จนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จให้หยุดก่อสร้างซะก่อนพ่อซะก่อนบางคนบอกว่าในขณะที่รถไฟแล่นมาข้างเทิงนั่นต้องหยุดงานก่อนแม่นบ่บ่ควรเฮ็ดงานไปนำรถไฟแล่นอยู่ข้างใต้มันมันก็สิเป็นแบบนี้ล่ะหยุดก่อนดีบ่อย่าฟ้าวเฮ็ดงานนะตอนนั้นนะให้รถไฟไปก่อน แล้วจังเฮ็ดต่อหยุดจักยี่สิบนาทีพักเครื่องพักหยังก็สิดีเด้ผมว่าคนงานได้กินน้ำกินหยังสินะพักเวลารถไฟมันแล่นผ่านน่ะนะให้หยุดก่อน นี่มันมากะมะกันพอดีเด้มันเหลือเสืออีหลีเด้ครับกลางลำเลยตกลงมาใส่ว่ามันคนเอาจับว่างลงไปเลยนะครับ มีมือดีจับเอาเครนใหญ่ๆนี่ว่างลงไปใส่หลังคารถไฟเลยให้มันเกิดเหตุปานนั้นนิดเดียวแต่ว่า มันเป็นอุบัติเหตุ อืมมันเป็นอุบัติเหตุ กัดสังเวยไปสามสิบสองชีวิตครับ น่าเห็นใจเหลือเกินประชาชนบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวการรถไฟ ก็ แสดงความรับผิดชอบเบื้องต้นแล้วเนาะ อืมศพละ แปดหมื่น ครับแล้วก็เดี๋ยวเพิ่นจะ คุยกันหารือแล้ว ครับเจ็ดหลักแปดหลักว่าไปแบบท่านนายกว่าเนาะอืมบ่ได้ไปเบียดท่านนายกหรอกแต่ว่าเขาสืบสวนสอบสวนก่อน ครับอืมแล้วตอนนี้ก็จัดเจ้าหน้าที่ครับที่เกี่ยวข้องประจำการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่ออำนวยความสะดวกและรายงานสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ต้องมีการเก็บกู้ต้องมีการตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงวิศวกรอย่างต่างๆของเขาไปเบิ่งเด้หลายๆอย่างครับตัวที่เข้าสู่ภาวะปกติก็ อีก เป็นอาทิตย์พอละผมว่าเนาะครับส่วนด้านผู้ว่า นครราชสีมาวางใดท่านผู้ว่า ครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตครับ ก็เห็นหน้าเพิ่นอยู่ในทีวีอยู่เพิ่นก็รายงานสถานการณ์แผนการทำงานต้องยึดความปลอดภัยไว้ก่อนเขาซอยเหลือผู้ติดค้างในตู้รถไฟตอนนั้นนะครับตอนนี้เขาก็ จัดการเบิดละซอยเหลือกันออกมาเบิดละ เคลื่อนย้ายตู้รถไฟออกหนีรวมทั้งบริเวณต่างๆที่มันมีเศษมีหยังนี่ต้องเก็บต้องกู้ออกไปคาดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่งสัปดาห์เห็นบ่ครับ เพิ่นก็จะประเมินสถานการณ์บาดนี้ถึงสาเหตุที่มัน เกิดขึ้นเทื่อนี้ เอ่อ ตั้งคณะ กรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงภายในสิบห้ามื้อคือกันกับการรถไฟ ครับ ส่วนมาตรการดำเนินการกับทางบริษัทผู้รับเหมา แบบใดก็รอฟังก่อน ส่วนทางรถไฟจะมีการฟ้องร้องผู้รับเหมา จังไหนก็เบิ่งข้อเท็จจริงเบิ่งข้อกฎหมายเนื่องจากเป็นเหตุละเมิดเด้นี่ครับแต่ตามกฎหมายถือว่าเป็นเรื่องละเมิด เป็นเรื่องละเมิดเป็นเหตุสุดวิสัยใดบ่ มันมันบ่แม่นหรอกครับ เหตุสุดวิสัยมันบ่เป็นแนวนี้ มันต้องมีคนประมาทมีคนเผลอเลอ เออหรืออุปกรณ์ส่วนควบมันบ่ได้มาตรฐานนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะเมืองไทยเขามักแนวเนี่ยมักรถเหล็ก มักลดอุปกรณ์ส่วนควบลงมันจะได้ประหยัดเขียมเงิน แล้วมันก็เกิดเหตุแบบนี้แต่ละตึกสตงถล่มลงมาเห็นบ่เคนหลายๆหม่องกับพังลงมาแบบนี้ก่อนหน้านี่ก็ มันบริษัทเดียวกันนี่บ่ เออรถไฟเสียหายสองตู้โบกี้แรกบ่เป็นหยัง โบกี้ที่สองที่สามนี่เสียหายหนักเลย ครับรถไฟก็เอิ้นเป็นโบกี้หรือเป็นตู้เหรอรวมแล้วก็มูลค่าเป็นร้อยล้านพุ่นแล้วอีพอ มีผู้บาดเจ็บเสียหายจำนวนมากอีกมันบ่ล่ะมาเบิ่งเบิ่งล่ะบาดเจ็บจักคน ครับ บาดเจ็บเล็กน้อยมีสามสิบแปดคน บาดเจ็บปานกลางสิบเก้าคนบาดเจ็บรุนแรงเจ็ดคนครับเสียชีวิตสามสิบสองคน ครับสูญหายหาว่าท่านพ่อตอนนั้นนะครับตอนที่เขารายงานเข้ามา จำนวนสามคนหาว่าท่านเห็นครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุเครนถล่มลงมาใส่ขบวนรถไฟ ไว้เป็นคนไข้